วันนี้พามากราบสักการะ พระเจ้าใหญ่องค์ดำที่วัดยางน้อย อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี เราไปดูว่า พระเจ้าใหญ่องค์ดำนั้น มีลักษณะและองค์ใหญ่ขนาดไหน เราเดินเข้าไปดูข้างในครับ ตรงนี้ก็คือเป็นสถานที่ประดิษฐาน พระเจ้าใหญ่องค์ดำนะครับ ที่วัดยางน้อย ประตูทางเข้าด้านหน้า วันนี้ก็มีญาติโยมมากราบ สักการะขอพร พระเจ้าใหญ่องค์ดำ ที่อยู่ภายใน วิหารเรือคานหลังนี้นะครับ นี่คือด้านหน้าทางเข้านะครับ ทางเข้าที่จะไปกราบสักการะ พระเจ้าใหญ่องค์ดำ ก็เป็นพระพุทธรูป องค์สีดำนะครับ ที่อยู่ตรงประตูทางเข้าพอดีนะครับ อันนี้ก็คือญาติโยมส่วนหนึ่งที่มากราบสักการะขอพร นะครับ เราก็จะ ถือโอกาสเข้าไปกราบสักการะขอพรพระเจ้าใหญ่องค์ดำ นะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคล และก็ความรุ่งเรืองของชีวิต เราเมื่อกราบสักการะขอพรก็จะมีคำถวายคำสักการะนะครับ ที่กล่าวสักการะของ พระเจ้าใหญ่องค์ดำนะครับ ภายใน อุโบสถหลังนี้ก็มีพบ นะครับ พบพระอาจารย์นะครับพระภิกษุรูปหนึ่งที่ดูแลในส่วนของ องค์พระเจ้าใหญ่องค์ดำนะครับ ญาติโยมมาก็จะมากราบขอพรแล้วก็ รับ ของที่ระลึกและก็ รดน้ำมนต์นะครับ จากพระอาจารย์รูปนี้นะครับ ที่ดูแล บริเวณพระเจ้าใหญ่องค์ดำ นะครับ หลังจากนั้นเราก็กราบลาพระอาจารย์นะครับ เพื่อความ กราบสักการะอาจารย์แล้วก็กราบลาพระเจ้าใหญ่องค์ดำนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลของตัวเองและครอบครัวและญาติธรรมทุกคนครับ